กรุณาดูให้ดี นี่คือแนวป้องกันนอร์มังดี ที่สร้างโดยกองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มันถูกยกย่องว่าเป็นแนวป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ สามารถหยุดยั้งกองทัพพันธมิตรนับล้านที่พยายามยกพลขึ้นบก ในแนวป้องกันแรกที่ชายหาด กองทัพเยอรมันได้สร้างบังเกอร์ปืนกลจำนวนมาก บังเกอร์เหล่านี้มักจะสร้างจากเหล็กกล้าหล่อขึ้นรูป ภายในสามารถรองรับปืนกลได้สูงสุด ห้า กระบอก สามารถยิงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาใส่ฝ่ายพันธมิตร กระสุนและปืนใหญ่ทั่วไป ไม่สามารถเจาะทะลุได้เลย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยิง กองทัพเยอรมันได้สร้าง ป้อมปราการต่อต้านรถถังจำนวนมาก มีปืนใหญ่หลากหลายขนาด ปืนใหญ่หนึ่งกระบอกมักจะมีทหารปืนใหญ่หลายสิบคนประจำการ สามารถยิงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่หยุดพัก แม้แต่ในป้อมยังมีห้องเก็บกระสุนและทางหนีฉุกเฉิน มองจากมุมสูง ป้อมปราการทั้งแนวดูซับซ้อน นอกจากนี้ทหารเยอรมันที่เจ้าเล่ห์ยังติดตั้งช่องระบายอากาศหลอก ถ้ามีใครขว้างระเบิดมือเข้าไปในนั้น อีกวินาทีเดียวระเบิดมือก็จะระเบิดแล้ว แม้จะผ่านไปหลายสิบปี ป้อมปราการเหล่านี้ยังคงสมบูรณ์ ไม่พูดเกินจริงเลย ถ้ากองทัพเยอรมันป้องกันอย่างเต็มที่ในตอนนั้น กองทัพพันธมิตรแทบจะยากที่จะยกพลขึ้นบกได้สำเร็จ